คัดเลือกเนี่ยค่ะเราก็มีพันธสัญญาหรือ เอ็ม โอ ยู กับทางยูเนสโก ว่าเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมได้โชว์ศักยภาพอาหารของเราว่าอาหารของเพชรบุรีมีอะไรดีบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในงานค่ะทัวร์ก่อนโดยหลักเวลาคนมาบ้านเราอะค่ะจะมาพูดคุยในเรื่องบ้านเราเนี่ยเขายังไม่เห็นอะไรเขาจะพูดคุยก็สาธิตการทำอาหาร นะคะอาหารหลักการของเราก็คือจะต้องใช้วัตถุดิบ วัตถุดิบของเพชรบุรีเท่านั้นในการการให้แต่ละคนที่มาชมงานนะคะชิมนะคะก็จะแต่ละบูธก็จะประมาณเสิร์ฟห้าพิธีเปิดเสร็จก็จะให้ทุกท่านที่อยู่ในงานชิมอาหารเพชรบุรีนะคะเพื่อว่าซอฟต์พาวเวอร์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหอการค้านะคะก็คือจะมีรำวง ชุมชนแต่ละชุมชนในจังหวัดเพชรบุรีมาร่วมกับพ่อครัวที่เป็นพ่อครัวอาชีพมาคนได้นะคะก็จะจัดที่สวนปาล์มลุงลุงถนอมค่ะสาเหตุก็คือเราอยากจะโชว์โชว์เสิร์ฟทุกคนกินเหมือนกันนะคะให้ทุกคนได้ลิ้มชิมรสที่เกิดจากการผสมผสานของพ่อคลิกออกมารสชาติออกมาแปลกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆ
ที่ยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องไปกับทางจังหวัดก็คือเน้นในเรื่องของอาหารท่องเที่ยวตลอดจนวิทยาการสุขภาพต่างๆตรงนี้
ทราบดีว่าจังหวัดเพชรบุรีก็มีศักยภาพและก็มีความพร้อมสูงทางด้านการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพสามรสได้แก่น้ำตาลโตนดมะนาวแป้นท่ายางจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็เกลือทะเลนะคะซึ่งเมนูอาหารและเครื่องดื่ม ที่เป็นสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของภูมิปัญญาหม้อแกงนะคะข้าวแช่หรือ อาหารอื่นๆรวมทั้งเครื่องดื่มน้ำ
ว่ายินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางจังหวัดเนี่ยให้เกียรติกับทางสถาบันที่ได้มาเป็น จัดเทศกาลในครั้งนี้นะคะในกิจกรรมภายในงานเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการแข่งขันในว่าเราเน้นในเรื่องของรสชาติอย่างที่บอกแล้วสามรสไอการที่เน้นในเรื่องของรสชาติเนี่ยส่งเสริมให้อาหารที่เป็นพื้นถิ่นนะคะมีความยั่งยืนแล้วก็โด่งดังไปนี้เรายังรับสมัครนะคะอยากจะให้เยาวชนที่ไม่ใช่เฉพาะทางเพชรบุรีนะคะเยาวชนเรา
ส่วนของทีเส็บเองเนี่ยเราก็มีพันธกิจที่เป็นหน่วยงานภาครัฐในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไม้นะครับเราก็มีการสนับสนุนในการอำนวยความสะดวกให้แก่วิทยากรแล้วก็มันจะใช้มรดกทางอาหารเป็นทุนในการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไม้รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ค่ะอยากจะสอบถามนะคะทุกท่านที่อยู่ด้านบนเวทีตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับการจัดงาน East
จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการนำเสนอของวัตถุดิบเนี่ยคืออยากให้จังหวัดแบบคัดสรร
เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารทีนี้การที่แต่ละอาหารของแต่ละเมืองกัน อย่างเช่นอย่างเมื่อจัดงานที่เกาหลีนะคะหลายปีก่อนก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เอ่อ อยากให้มันเกิดขึ้นก็คือการ เอ ไอ นี่เข้าไปมีส่วนสำคัญนะฮะแต่ว่าเรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องของบุคคลนะครับที่จะต้องแสดงฝีมือแล้วก็
เราจะไปหาไปดูแหล่งวัตถุดิบ ที่เป็นเมืองสามรสของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ